ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีส้มนั่นคือในบาส ถูกรุมทำร้ายหกรุมหนึ่งนะครับ
อืม
คือเหตุการณ์เนี้ย ในช่วงต้นเรายังไม่มีภาพมุมนี้นะครับพอภาพมุมนี้ปรากฏออกมาจะเห็นชัดเจนว่า
ใช่
ในบาสตัดสินใจใช้อาวุธมีดจ้วงแทงแบบไม่ยั้งใส่กลุ่มคู่อริที่มากันทั้งหมดหกคนในลักษณะถูกรุมอยู่ด้วย คือถ้าจำกันได้ย้อนกลับไปภาพวันก่อนจะเห็นชัดเจนว่าฝั่งหกคนเข้ามาที่หน้าบ้านเอาข้าวของมาปาใส่
อืม ใช่ ค่ะ
ตะโกนท้าทายแล้วก็ยั่วยุให้ในบาสออกมาเจอ
อืม
หลังจากนั้นในบาสก็เลยวิ่งออกมาเจอพร้อมกับอาวุธมีดสองเล่ม เนี่ยครับจังหวะต่อมาเขาจะวิ่งออกมานะนี่นี่นี่แล้วก็เปิดประตูออกไปเลย
อืม
วิ่งตามไป แล้วก็ไปปรากฏเป็นภาพเมื่อสักครู่ครับ
อ๋อ
นี่คือเหตุผลที่เจ้าตัวพยายามจะบอกกับทุกคนว่าที่ผมทำไปนั้นคือการป้องกันตัว
ครับ
อืม
ก็เขามากันหกคนไง แล้วภาพก็เห็นชัดเจนว่าเขาลุมผม
ค่ะ